สวัสดีครับ ร้านอรวรรณผ้าม่านภูเก็ตนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ The View กะตะคอนโดมิเนียมนะฮะ วิวและบรรยากาศสวยมากเลย เรามาติดตั้งนะครับ ม่านม้วนระบบมอเตอร์ ทั้งหมด 4 ผืน 2 ชุดนะครับ มอเตอร์ 2 ตัว เป็นมอเตอร์ของ somfy จากฝรั่งเศสนะครับ รับประกัน 5 ปีนะฮะงานเรียบร้อยนะครับทำงานดีทั้ง 2 ตัว อันนี้คือทำงานพร้อมกันนะครับ หรือจะแยกก็ได้ครับ แต่ละตัว หรือทำงานพร้อมกันทุกตัว พร้อมกันครับ เป็นม่านม้วนซันสกรีนนะครับ งานคุณภาพจากร้านอรวรรณผ้าม่านภูเก็ต ลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ Yeah, okay, finish. How do you feel? How do you feel?
Oh, good.
Good. <laughs> Good.
Very beautiful.
Thank you. เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ